วันนี้เรามาดูสูตรการหมักหมูปิ้งหรือไก่ปิ้งของบ้านนี้กันเถอะค่ะ วิธีการหมักแสนง่ายแถมเป็นที่ถูกปากของเด็กๆด้วยนะคะ ดูหน้าของเด็กๆบ้านนี้ซะก่อนว่าอร่อยขนาดไหนจ๊ะ ขั้นแรกนะคะเราต้องล้างหมูให้สะอาดวันนี้แม่ทิพย์ใช้เนื้อหมูในการหมักนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะแม่ทิพย์ใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยพอประมาณจ้า ที่สำคัญนะคะแม่ทิพย์จะใช้น้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง และแม่ทิพย์ก็จะเพิ่มสีนะคะอันนี้จะเป็นสีส้มแล้วก็จะใส่สีเหลืองเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อให้เหมือนที่เขาขายตามท้องตลาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะแม่ทิพย์ก็จะทำการขยำขยำจนเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อหมูดีค่ะ สูตรนี้นะคะแม่ทิพย์จะไม่ใส่กระเทียมรากผักชีหรือพริกไทยเพราะว่าลูกๆที่บ้านไม่กินจ้า ขยำขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นแม่ทิพย์จะทำการปิดพลาสติกแรปนะคะบนภาชนะแล้วเตรียมเอาเข้าตู้เย็นจ้ะ ทำการหมักไว้ประมาณอย่างน้อยนะคะ3ชั่วโมงค่ะ มาเริ่มปิ้งหมูกันเลยจ้า
ไก่หมูปิ้งของใครครับ ของเจ๋งน่ากินไหม สุกไปแล้วเตานึงนะคะ หมดไปแล้ว ถ่ายไม่ทันจ้ะ อร่อยไหมอ่ะ น้องกินไปกี่ไม้แล้วเนี่ย น้องกินไปกี่ไม้แล้ว เยี่ยม
ของโปรดพี่ตี้เลยนะครับ เรื่องกินต้องยกให้ผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์ด้วยนะคะ